นี่พามาเบิ่งเรื่องของวัคซีนพื้นฐานของเด็กไทยในประเทศเฮานี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
0-5 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เบิ่งทีวีอยู่ตอนนี้นะคะ ลูกผู้ใดที่ยังบ่ทันรับวัคซีนโปลิโอนะคะฟ้าวไปนะคะ ตอนนี้เพิ่นเปิดนะคะสปสช.เพิ่นก็แจ้งว่าผู้ที่เกิด 0-5 ปี รับวัคซีนโปลิโอฟรีที่หน่วยบริการสถานพยาบาลที่อยู่ตามสิทธิ์นั่นแหละค่ะ ทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะนำบุตรหลานอายุระหว่าง 0-5 ปีเข้ารับวัคซีนป้องกันโปลิโอค่ะ มันจะมี 2 ชนิดนำกันนะคะ มีชนิดฉีดและก็ชนิดกินค่ะ ไปรับบริการฟรีที่สถานพยาบาลประจำตามสิทธิ์หรือว่าหน่วยงานบริการที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เพียงแต่ยื่นสูติบัตรหรือว่าใบเกิดนั่นแหละค่ะพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองนะคะฟรีนะคะ นอกจากนี้เด็กที่อายุ 6-7 ปีที่บ่เคยได้รับ หรือได้รับวัคซีนป้องกันโปลิโอชนิดกินบ่ครบ5เทื่อก็สามารถที่จะไปรับบริการได้เช่นเดียวกัน ไปเช็คเบิ่งนะคะจะมีสมุดสีชมพูอยู่ดอกสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะพ่อแม่เพิ่นจะฮู้ดีอยู่นะคะลองไปตรวจไปเช็คเบิ่งบางทีเราอาจจะลืม
ค่ะ
อาจจะได้รับวัคซีนบ่ครบห้าเทื่อห้าครั้งเพราะว่าจะมีแบบกลืนเนาะแบบกลืนแล้วก็แบบฉีดลองไปเปิดในสมุดสีชมพูเบิ่งว่าครบบ่ถ้าบ่แน่ใจจั่งใดก็ถือสมุดนั้นไปที่ สถานีที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้ตามที่สิทธิ์เฮาอยู่ให้เพิ่นเช็คให้เพิ่นเบิ่งให้ค่ะ
ค่ะ